ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทุกท่าน วันนี้ก็มาฟังบารมีกันต่อไปอีก สำหรับวันนี้ก็จะขอพูดเรื่อง ศีลบารมี จัดว่าเป็นบารมีอันดับที่สองที่พระเจ้าทรงเรียงไว้ แต่ความจริงการปฏิบัตินั้นบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย เราจะปฏิบัติขึ้นต้นวัทาน เรียงมาเป็นศีล เรียงมาเป็น เนกขมะ แล้วก็เรียงมาเป็นปัญญาอันนี้ก็ไม่ถูก การปฏิบัติจริงๆต้องขึ้นด้วยปัญญาบารมีก่อน ว่าคนที่ไม่มีปัญญา เขาไม่รักษาศีลนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะพูดอะไรก็ขอย้ำกันไว้อีกนิดสักนิดหนึ่ง ด้วยการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาก็ดี หรือว่าที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัท มีความเคารพในพระพุทธเจ้าเข้ามาปฏิบัติความดีในพระพุทธศาสนาก็ดี ความจริงพระพุทธเจ้าต้องการให้ทุกคนหมดทุกข์ ทุกข์ที่มีความสำคัญมากก็คืออบายภูมิ ถ้าเราต้องลงอบายภูมิเราก็ขาดทุน ฉะนั้นในตอนนี้ ขอบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย แล้วก็ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายด้วย พากันป้องกันอบายภูมิเสียก่อน ก่อนที่เราจะมีบารมีเต็ม เพราะไม่แน่นักว่าการบำเพ็ญบารมีของเราชาตินี้จะเต็มหรือไม่เต็มเราไม่ทราบ ถ้าบารมีเต็มเราได้ไปนิพพานแน่ ถ้าบารมีไม่เต็มเราก็ยังไปไม่ได้ ถ้ายังไปไม่ได้ต้องเวียนไปหาอบายภูมิเราก็ขาดทุน ฉะนั้นการที่เราจะหนีอบายภูมิให้พ้นก็คือหนึ่ง มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าชีวิตนี้ต้องตาย ก่อนจะตายเมื่อตายเมื่อไรเราไม่ยอมไปอบายภูมิ ยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง นั่นก็หมายความไม่ยอมรับนับถือคำสอนของท่าน แล้วก็ปฏิบัติตามท่าน หลังจากนั้นทรงศีลให้บริสุทธิ์ ศีลต้องเป็นตามสภาพของฐานะนะครับพระ มีศีลเท่าไหร่ สมณเณรมีศีลเท่าไหร่ สำหรับญาติโยมพุทธบริษัทสำคัญที่ศีลห้า ต้องรักษาให้ครบ แล้วก็ทรงจิตพิษไว้เสมอว่าการเกิดมนุษย์มันเป็นทุกข์เราจะไม่ต้องการมาอีก การเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมเป็นสุขชั่วคราวหมดบุญวาสนาบารมีก็ลงมา เราไม่ต้องการต้องการจุดเดียวคือนิพพาน ถ้าทรงอารมณ์ไม่ได้อย่างนี้จริงๆนะครับ ตายจากชาตินี้ไม่พบกับอบายภูมิแน่ และถ้าบังเอิญจะเกิดใหม่จะตายกี่ชาติก็ไม่พบกับอบายภูมิ เพราะว่าอบายภูมิกับเราเลิกเป็นญาติดีกันแล้ว พ้นทุกข์ไปที ขออารมณ์อย่างนี้อย่างน้อยที่สุดบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทและเพื่อนภิกษุสมณเณร ต้องถือว่าเป็นกฎตายตัวที่เราจะต้องทำให้ได้ ถ้าก็ถามว่าท่านเป็นพระโสดาบันแล้วหรือ ก็จงตอบเขาว่าการปฏิบัติไม่ได้มุ่งพระโสดาบัน และก็ไม่ได้มุ่งฌานโลกี มุ่งอย่างเดียวคือทำความดีหนีอบายภูมิและหนีการเกิดแก่เจ็บตายเท่านั้น ตอนนี้ก็มาพูดกันถึงศีลบารมี บารมีแปลว่ามีกำลังใจเต็ม ศีลนี่ก็แปลว่าปกติ คือปกติของพระต้องปฏิบัติในสิกขาบทเท่าไหร่ แล้วก็มีพิสมาจารย์เท่าไหร่พระต้องปฏิบัติในธรรมะอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะห่มผ้า จะบริโภคอาหาร หรือว่าจะฉันกีฬาในเภสัชฉันยา อันนี้ต้องพิจารณาก่อน ว่าเราจะไม่ติดเพื่อความสวยสดงดงามเป็นต้น เราจะไม่กินเพื่อความอ้วนพีและผ่องใส จะไม่กินเพื่อทำทำกิเลสให้เกิดขึ้นเราจะกินให้ชีวิตทรงอยู่ แล้วก็จะปฏิบัติความดีทำลายความโลภออกจากจิต ทำลายความโกรธทำลายความหลงออกจากจิต เราจะปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทุกรายการที่ทรงตรัส อย่างนี้จึงจะใช้ได้นะครับ สำหรับศีลพระก็ดีเณรก็ดีญาติโยมพุทธบริษัทก็ดี ถ้าแค่เอาแค่ศีลเฉยๆนี่ไปไม่รอดนะครับ จะต้องปฏิบัติในกรรมบทสิบด้วย เพราะถ้าศีลเฉยๆยังมีศีลห้าบริสุทธิ์ แต่ว่าศีลห้านี่ เขาก็ห้ามแค่พูดปดเท่านั้น พูดวาจาหยาบคาย นินทาชาวบ้านคือยุเขาแตกกัน แล้วพูดวาจาที่ไร้สติคือไร้ประโยชน์พูดส่งเดช อย่างนี้เป็นโทษ ก่อนที่จะพูดอะไรทั้งหมด ผมก็จะขอนำ พระสูตรสูตรหนึ่ง มาคุยกับบรรดาท่านพุทธบริษัทและบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณร เราพูดกันแต่ธรรมะล้วนๆมันก็ฟังจืดๆไปหน่อย หรือว่าคนที่ไม่ผิดศีล คือว่าไม่ใช่มุสาวาท แต่ว่าใช้วาจาพล่อยๆไร้สติสัมปชัญญะพูดส่งเดช เป็นเหตุให้เกิดเป็นโสเภณีตั้งหลายร้อยชาติ เรื่องก็มีอยู่ว่ามีท่านสิริมา ท่านสิริมาที่ที่ผมเรียกว่าท่านน่ะ ในสมัยพระพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่ ท่านผู้นี้ฟังเทศจากพระพุทธเจ้าแล้วเป็นพระโสดาบัน ที่เรียกว่าท่านก็เพราะอย่างน้อยที่สุดท่านเป็นพระโสดาบันนี่ท่านดีกว่าผม และก็ท่านเป็นพระโสดาบันอยู่ในระหว่างที่พระพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่ เวลานั้นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูเป็นอรหันต์ตั้งเยอะแยะ ผมเข้าใจว่าท่านคงไม่โง่พอที่ทรงแค่ทรงตนแค่พระโสดาบัน คงจะดีไปกว่านั้นแต่บาลีไม่ได้บอกไว้ เพราะว่าเวลาที่ใกล้จะตายเนี่ยมันไม่แน่นัก ถ้าทรงความเป็นพระโสดาบันไม่ได้ถือว่าเป็นผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพาน ตอนนี้พอจะตายเข้ามาจริงๆไอ้ทุกขเวทนาเข้ามาครอบงำจิต เจ็บโน่นปวดนี่เสียดนั่นมันก็ทนไม่ไหว ตอนนี้ความรู้สึกรักในร่างกายมันจะหมดไป การต้องการมีมีคู่ครองมันจะหมดไป ต้องการความร่ำรวยมันจะหมดไป ต้องการคิดว่าจะอยู่ต่อไปมันก็หมดไปเพราะมันอยู่ไม่ไหว เวลานั้นเจ็บปวดอย่างนั้นคิดอะไรไม่ออก จะไปรักแต่งงานกับใครเขาละตัวเองก็แย่ จะไปกอบโกยทรัพย์สินที่ไหนก็ไปลุกไม่ไหว ที่หลงคิดว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเราก็ไม่ได้ร่างกายมันแสนจะเลว ตอนนั้นบังเอิญ หากว่าท่านเกิดมีความเบื่อหน่ายในร่างกายขึ้นมา ตาย เมื่อตายไปก็ไปนิพพานทันที ว่ามีบางท่านมาถามว่าคนที่มีความโลภความโกรธความหลงมีกิเลสมาก ถ้านึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์จะไปได้หรือ ก็ต้องตอบว่าเวลาที่ป่วยจริงๆหนักมากความโลภมันหายไปจากใจความโกรธมันหายไปจากใจความหลงไม่มีก็ไปนิพพานได้ ตามที่กล่าวมาแล้ว สำหรับท่านสิริมาผู้นี้ท่านเป็นพระโสดาบันตั้งแต่ฟังเทศน์ของพระพุทธเจ้าจบเดียวท่านดีกว่าผมมาก ผมนี่ทั้งเรียนมาด้วยเป็นครูสอนเขาด้วยเป็นนักเทศด้วย แล้วก็สอนธรรมะธรรมโมด้วยผมเป็นอะไรผมยังไม่รู้เลย ผมสงสัยตัวเองว่าผมดีไม่เท่าท่านสิริมา นี่เรื่องนี้ก็ยกไป ก็ขอกล่าวว่าความเป็นจริงท่านสิริมานี่เป็นคนที่มีตระกูลสูง คือท่านเป็นน้องสาวของหมออาชีวกโกมารภัจ อยู่ในพระราชฐานของพระราชาคือพระเจ้าพิมพิสาร แต่ว่าท่านต้องเป็นโสเภณีและเป็นหญิงที่มีความสวยงามมาก เขารับแขกเป็นหญิงรับแขกเมือง เวลาแขกเมืองมาก็เอาท่านมาประเล้าประโลมให้แขกให้แขกเมืองสบายใจ คลายอารมณ์เครียด แต่เหมาคืนคืนละพันกหาปณะ คือพันตำลึงหรือสี่พันบาทในเวลานั้นเวลานี้ก็เทียบเงินเป็นล้าน ราคาแพงมาก ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ผมก็เจอพระสูตรพระสูตรหนึ่งท่านบอกว่า กฎของกรรมของสิริมา ท่านสิริมาเวลานั้นท่านไม่ได้ละเมิดศีล แต่พูดไม่ดี คือว่าไม่ใช่พูดโกหกมดเท็จแต่พูดไม่ดี ตายจากชาตินั้นแล้วต้องมาเป็นหญิงโสเภณีตั้งนาน หลายชาติ ผมก็นับชาติไม่ถ้วนอ่านไม่ครบ เรื่องราวมีอย่างนี้คือว่าในสมัยนั้นเป็นสมัยที่มีพระอรหันต์ ผมก็จำไม่ได้ว่าพระพุทธเจ้าทรงพระนามชื่อว่าอะไร แต่พูดไปก็เดาไม่มีความสำคัญผิดเปล่าๆวันนั้นเป็นวันวิสาขบูชา ก็มีคนไปทำการทำประทักษิณคือเวียนเทียนแสดงความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมและพระอริยสงฆ์ ในขณะที่เวียนเทียนนั่นก็ปรากฏมีพระอริยสงฆ์อยู่มาก ทั้งพระพระผู้ชายที่เรียกว่าภิกษุพระผู้หญิงที่เรียกว่าภิกษุณี ก็เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งมีภิกษุณีองค์หนึ่งท่านแก่ และท่านก็กินหมาก แต่ความจริงภิกษุณีองค์นี้ท่านเป็นพระอรหันต์ แต่ว่าท่านจะเป็นพระอรหันต์ขั้นสุขวัสโกติวิโชชระพิญโยปฏิสัมภิทัปโตอย่างใดอย่างหนึ่งผมไม่ทราบบาลีไม่ได้บอก บอกว่าท่านเป็นพระอรหันต์ที่กินหมาก เวลาเวียนเทียนเคี้ยวหมากไปไอ้น้ำหมากน้ำลายมันก็มากขึ้น ท่านก็บ้วนน้ำหมากลงข้างทางเดิน เวลานั้นบังเอิญมีลมพัดมาไม่แรงนัก ละอองหมากนิดหนึ่ง ไปถูกกับผ้าของท่านท่านสิริมาเวลานั้นเป็นลูกสาวของมหาเศรษฐีแต่งตัวสวย และรูปร่างก็สวยแล้วเอาหมากไปติดกับผ้านิดเดียว เธอก้มลงมาแล้วก็รู้สึกไม่พอใจ กล่าววาจาไม่ใช่โกหกแต่กล่าววาจาอย่างนี้ ว่าอีหญิงแพทย์สยาคนไหนนะ มาบ้วนน้ำหมากทำให้ละอองน้ำหมากมาถูกผ้าของเรา อย่างนี้ไม่ใช่โกหกแต่ว่าเป็นวาจาหยาบ ฉะนั้นในศีลห้าไม่ได้ห้ามวาจาหยาบ เราต้องรักษากำหนดสิบเพราะห้ามทุกทุกวาจาทุกประเภท ทั้งโกหกก็ห้ามวาจาหยาบก็ห้าม การพูดส่อเสียด นินทาชาวบ้านก็ห้าม การพูดวาจาเหลวไหลก็ห้ามต้องถืออย่างนั้นด้วย ผลที่นางสิริมาหรือท่านสิริมา พูดเพียงเท่านั้นตายแล้วลงต้องลงอบายภูมิ แล้วก็มาเกิดเป็นคนต้องมาเป็นหญิงแพทย์สยานับเป็นร้อยร้อยชาติ นี่ระบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณร และบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่าน ถ้ารักษาแต่ศีลเราอาจจะพลาดวาจาหยาบ หรืออาจจะพลาดวาจาส่อเสียดอาจจะพลาดวาจาเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้ประโยชน์ ฉะนั้นต้องรักษาวาจาทั้งสี่วาจาใจทั้งสี่ประการ สำหรับวาจานะ ทั้งสี่ใหญ่ครบถ้วนจึงจะปลอดภัย มาพูดถึงตอนนี้ผมก็มานึกขึ้นมาได้ ว่ามีบุคคลหลายท่าน บางทีท่านคนนั้นก็เป็นคณาจารย์สอนพระกรรมฐาน เคยปรารภอยู่เสมอว่าพระอรหันต์ ไม่สูบบุหรี่ไม่กินหมาก แต่ความจริงการสูบบุหรี่หรือกินหมากนี่ ไม่ผิดทางพระวินัย อย่างพระอรหันต์องค์นี้ท่านกินหมากใครจะว่ายังไง หรือว่าจะแบ่งอรหันต์ไว้คนละสมัย เพราะฉะนั้นคนที่ปฏิบัติพระกรรมฐานจะสูบบุหรี่หรือกินหมากที่วัดนี้ไม่เคยห้าม แต่ขออย่างเดียวอย่าทำให้สถานที่เปรอะ หรือว่าอย่าทำให้เอาไฟบุหรี่ไปไหม้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นก็พอ แต่ไปห้ามกันประสาทมันชินจะมีอารมณ์เครียด ฉะนั้นขอบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณร ขอย้อนมาเรื่องศีล จำไว้ด้วยนะครับ ว่าการไม่พูดปดแต่พูดหยาบก็ไม่ดี ลง อบายภูมิยังไม่พอเกิดมาเป็นโสเภณี นี่เราก็มาดูคำว่าศีลกันก่อน ก่อนที่จะพิจารณาเรื่องอะไรต้องรู้จักชื่อ และก็ต้องรู้จักอาการกันก่อน คำว่าศีลนี่ท่านแปลว่าปกติ พระของเราจะต้องมีปกติปฏิบัติในสิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ด และก็มีอภิสมาจารด้วย และจะต้องมีอธิศีลสิกขา ระมัดระวังศีลยิ่ง อธิจิตสิกขาทำฌานสมาบัติให้เกิด อธิปัญญาสิกขาใช้เป็นปัญญายอมรับนับถือตามความเป็นจริง เรียกว่ายอมรับนับถือกฎของธรรมดา ไม่ใช้อารมณ์ฝืน อย่างนี้ถ้าจะฟังยากนิดผมก็ขอพูดทิ้งไปเลย ไม่รู้กันข้างหน้า นี่คำว่าศีลแปลว่าปกติเฉพาะฆราวาส ปกติจริงๆต้องมีศีลห้าครบถ้วน ถ้ามีศีลห้าไม่ครบถ้วนก็เป็นคนผิดปกติ แล้วทำไมจะต้องมาปฏิบัติกันบังคับกันเลยหรือ ก็ขอตอบว่าในที่นี้ไม่มีการบังคับ สุดแล้วแต่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะพอใจอะไร ถ้าคนมีศีล คนใดมีศีลครบถ้วนคนนั้นท่านเรียกว่ามนุษย์ เพราะว่ามนุษย์แปลว่าใจสูงคือมีการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบใจดีมาก แต่คนมีศีลไม่ครบถ้วนท่านเรียกว่าคน คนแปลว่ายุ่ง เวลานี้โลกที่ยุ่งอยู่เพราะขาดศีล ศีลมีแต่คนยอมรับนับถือศีลไม่มี แต่ผมก็อย่าทิ้งไว้อีก ไม่อธิบายต่อไปขอมาอธิบายขั้นศีลของฆราวาส และอย่าลืมนะครับพระ อาบัติปาจิตตีท่านปิกปิละภิกขุไปอเวจีมหานรก ทำให้หญ้าหลุด ของเขียวพลาของเขียวให้หลุด ท่านเอกปัตนาคราชต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน นั้นภิกษุสมณเณรต้องระวังให้มาก หากว่าท่านเป็นภิกษุสมณเณรถ้าขาดกำหนดสิบ ระวังนะ โยมจะเอาอาหารที่สำหรับใส่บาตรเพื่อท่านไปเลี้ยงไอ้ตูบซะก่อน เพราะอะไรถ้าพระกับเณรไม่มีกรรมบถสิบ กรรมบถสิบไม่มีอยู่ ศีลประจำตัวที่มากกว่านั้นจะมีได้ยังไง ถ้าเรา ห่มผ้ากาสาวพัส ขาดกรรมบถสิบ เราก็เลวกว่าไอ้ตูบที่บ้านโยม เพราะว่าเจ้าตูบที่บ้านโยมนั้นมันเป็นสุนัข มันไม่เคยประกาศเลยว่ามันเป็นพระเป็นเณร มันแสดงตนความเป็นสุนัขเป็นปกติของมันมันซื่อสัตย์สุจริตตรงไปตรงมา ถ้าเราปฏิบัติตนโกงไปโกงมาก็เสร็จ นี่ขอพูดถึงอานุภาพของศีล อานุภาพของศีลห้าในบรรดาญาโยมพุทธบริษัทมีหลายท่าน มาเห็นถึงเห็นอาตมาเข้าใจอาตมานี่เป็นผู้วิเศษ บางคนก็ป่วยไข้ไม่สบายบางคนก็ เดือดร้อนเรื่องการครอบครัวบางคนก็เดือดร้อนในทรัพย์สิน ขอให้หลวงพ่อช่วย หลวงพ่อเองก็ต้องให้น้ำเกลืออาทิตย์ละสองสามครั้ง ฉีดยาอยู่เสมอมันก็ไม่ไหว นี่มาคุยกันที่เรื่องศีลศีลห้าคือข้อที่หนึ่ง ปาณาติบาต สำหรับปาณาติบาตนี่จะรักษาได้จริงๆต้องมีเมตตากรุณาทั้งสองตัวผสมอยู่ในใจ คือต้องมีปัญญา คนไม่มีปัญญานี่รักษาศีลไม่ได้ อันดับแรกจะรักษาปาณาติบาตได้ต้องมีเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร มีจิตคิดว่าคนเราเนี่ยถ้ารักกันแล้วก็ดีกว่าเกลียดกัน เป็นมิตรกันดีกว่าเป็นศัตรูกัน จึงจะรักษาศีลข้อปาณาติบาตนี้ได้ แต่ว่าคนใดถ้ารักษาปฏิบัติศีลในข้อปาณาติบาตนี้ได้ครบถ้วน เป็นปกติ หมายความไม่ฆ่าเขาด้วยไม่ทรมานเขาด้วย ถ้าตายจากความเป็นคนชาตินี้ ก็มีหวังได้ว่าเป็นเทวดาแน่ จากเทวดาลงมาถ้าเป็นคน จะเป็นคนมีอายุครบอายุไข รูปร่างสวดทรงหน้าตาผิวพรรณจะสดสวยงดงาม และก็โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่เบียดเบียน นี่หมายความถ้ารักษาศีลได้นะ ถ้าละเมิดศีลข้อที่หนึ่ง อันดับแรกในขณะที่มีชีวิตอยู่ ก็มีแต่ความเดือดร้อน ซึ่งตรงกันข้ามกับคนที่มีศีลเพราะเมตตากรุณา มีเมตตาความรักกรุณาความสงสารเจอหน้าใครแล้วก็ยิ้มเขาก็ยิ้ม อารมณ์ใจก็สดชื่นเห็นว่าคนใดเขามีความลำบากยากแค้นมีความสงสารเกื้อกูลให้มีความสุข อันนี้เป็นมหาเสน่ห์ใหญ่ไม่ต้องไปเรียนคาถาเสน่ห์ ไปที่ไหนก็มีแต่คนรัก คนที่เกลียดจะมีบ้างบางคน คือคนที่ชอบอิจฉาริษยาบุคคลอื่นอันนี้เราก็ปล่อยเขา พระพุทธเจ้ายังถูกอิจฉา คนเลวๆอย่างเราทำไมยังไม่ถูกอิจฉา เขาอิจฉาริษยาเป็นความเดือดร้อนของเขา เรามีเมตตาปราณีเป็นความสุขของเราไปไหนมีคนยิ้มให้เรามากกว่าคนหน้างอเราชื่นใจเรามีความสุข แต่คนที่ไม่สามารถจะปฏิบัติในสิ่งข้อนี้ได้คือจิตขาดเมตตาปราณี ที่ฆ่ากินฆ่าเขาบ้างประทุษร้ายเขาบ้างทำให้เขาลำบากบ้าง พวกนี้จะหลับก็ไม่เป็นสุขจะตื่นก็ไม่เป็นสุขมีชีวิตอยู่ ระแวงอันตรายอยู่เสมอ ตายจากความเป็นคนมีหวังได้ว่าไปอบายภูมิแน่ ยังไงไงก็เป็นมีสิทธิ์ลงนรกร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกจากนรกแล้วก็มาเป็นเปรต ออกจากเปรตก็มาเป็นอสุรกาย ออกจากอสุรกายก็มาเป็นสัตว์เดรัจฉาน พอพ้นจากสัตว์เดรัจฉานก็มาเป็นคน ที่ต้องรับผลเศษของกรรม อย่างดีที่สุดก็เป็นคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บ กระง่องกระแง่งเดินไม่เคยไหว ถ้ารุนแรงเกินไปอาจจะเป็นอัมพาต แล้วไม่เช่นนั้นก็มีการอายุสั้นพลันตายบางคนบาปหนักเกินไปเป็นอจินกรรม เข้าท้องแม่ไม่ทันจะคลอดตาย บาปหย่อนมาอีกนิดหนึ่งเว้นบ้างบันดีละบันดีไม่ละแต่มันพระเว้น อย่างนี้ เกิดออกจากท้องแม่ไม่กี่วันก็ตาย ถ้าเว้นมากกว่านั้นหน่อยก็เป็นเด็กใหญ่ตายเว้นมากกว่านั้นอีกนิดหนึ่งเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ตาย ถ้าเว้นมากกว่านั้นอีกหน่อยไฟกลางคนก็ตาย ให้กำลังใจของบุคคลคนนั้นไม่ทำอันตรายอย่างนี้เลยเว้นทุกอย่าง คือไม่ทำฆ่าไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต นี่ก็หมายความอยู่ถึงอายุไขแล้วจึงตายโรคภัยไข้เจ็บมีบ้างเป็นของธรรมดาบางคนก็ไม่มีเลย นี่ได้ตั้งโทษและคุณของศีล ข้อที่หนึ่ง ขอเล่าย่อๆถ้าละปฏิบัติในศีลข้อที่หนึ่งได้มีชีวิตอยู่มีความสุขเพราะคนรักมากเพราะเราใจดี ตายไปแล้วจากความเป็นคน ให้เกิดเป็นเทวดาและพรหมเกิดเป็นมนุษย์มีอายุยืนนานโรคภัยไข้เจ็บน้อย รูปร่างหน้าตาสะสวย แล้วก็จะพูดอะไรต่อไปบรรดาญาโยมทั้งหลายและเพื่อนภิกษุสามเณร สัญญาณบอกเวลาบอกเลิกเถอะหมดเวลาแล้วก็ต้องขอลาก่อน นี่ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนที่กำลังนั่งฟังอยู่ที่นี่ และเพื่อนภิกษุสามเณรทุกคน จงมีความปรารถนาสมหวังตามที่ต้องการสวัสดี